ครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเนี่ยเขาเคยเป็นลูกจ้างมาก่อนนะครับแล้วก็ออกจากงานแต่เขาใช้ว่า โดนไล่ออกซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าใช่ไหมหรือเขาพูดแค่แซวเฉยๆนะครับแล้วก็ออกมาตั้งเป็นบริษัท Bridgewater นะครับซึ่งพอตั้งเป็นบริษัทเสร็จปั๊บในช่วงแรกก็รุ่งนะก็ลงทุนก็ได้ผลตอบแทนเป็นตัวเลข2หลักมาโดยตลอดซึ่งก็ดูแล้วก็แฮปปี้ดีจนกระทั่งมันมีอยู่ช่วงประมาณสักปี ผมจำปีเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่เขาบอกว่าเขาเคยคำนวณนะครับในช่วงประมาณสักปี 1982 นะฮะ 1982 เนี่ยเขาเคยวิเคราะห์และคำนวณบอกว่าทางฝั่งของประเทศเม็กซิโกเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศของเขาเนี่ย น่าจะมีโอกาสที่จะพัง พอเป็นแบบนี้ปั๊บเขาก็มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินนะอาจจะไม่ได้ระบุชัดเจนแต่เป็นพวกการ short ต่างๆนะครับเอามาใช้ ซึ่งถ้าเขาคำนวณถูกต้องว่าเศรษฐกิจของเม็กซิโกน่าจะพังทลายลงมานะครับ ตรงเนี้ยก็จะทำให้เขาได้กำไรแบบมหาศาล ซึ่งบอกว่าเฮ้ยเขาคำนวณได้ถูกต้องนะเขาคาดการณ์ได้ถูกต้องเพราะว่าในช่วงประมาณ1982เนี่ยทางฝั่งของเม็กซิโกเจอวิกฤตนี้จริงๆ แต่ปรากฏว่าเขาลงทุนแล้วขาดทุนหนักมาก โมมันก็เป็นไปได้ไงเนาะเพราะจริงๆคาดการณ์ถูกมันก็ควรจะต้องทำกำไรได้เยอะมหาศาลปรากฏว่าในช่วงนั้นมันมีการพิมพ์เงินออกมาด้วยนะครับทางฝั่งอเมริกาก็มีการพิมพ์เงินออกมาพอสมควรเลยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยถึงขั้นล้มละลายเพราะตลาดหุ้นมันเด้งใส่หน้าและเด้งแบบแรงมากๆและระดับเขาผมว่าเขาต้องมี leverage ในการที่จะใช้เครื่องมือทางการเงินอยู่แล้วนะครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บเขาบอกเขาเจ๊งเลย ต้องมีการไล่พนักงานออกนะเหลือตัวเขาแค่คนเดียวและสุดท้ายต้องไปยืมเงินคุณพ่อยืมเงินคุณพ่อประมาณ 4,000 เหรียญนะครับในการที่เอามาจ่ายพนักงานหรือว่าใช้จ่ายกับคนในสมาชิกในครอบครัวมีช่วงหนึ่งเขาบอกโอ้ยเขาอยากจะปิด บริษัทไปเลยนะในช่วงตรงนั้นที่เขาเจอแต่จริงๆในช่วงนั้นมันมีรายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าในตอนต่อๆไปนะคุณสมหวังบอกพอร์ตแตกใช่ครับคือพอร์ตแตกเลยช่วงนั้นของคุณ Ray Dalio นะครับคือพอร์ตแตกไปเลยนะครับแล้วก็ กว่าที่จะฟื้นกลับขึ้นมาคือเขาก็ตกผลึกอยู่พอสมควรไอ้ตอนเนี้ยเนี่ยไอ้ช่วงชีวิตของเขาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแยกเป็นอีกตอนหนึ่งซึ่งผมว่าสำคัญมากนะมันทำให้ได้บทเรียนในการใช้ชีวิตแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนของนักลงทุนที่ลงทุนอยู่ซึ่งมันต้องเจออ่ะผมว่าในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งมันก็ต้องเจอถ้าเราเป็นนักลงทุนในระดับหนึ่งที่อยู่ในตลาดมานานเนี่ยมันต้องเจอในช่วงที่ พอร์ตไม่แตกก็ใกล้แตกอ่ะนะฮะ <laughs> มันก็ต้องมีบทเรียนกันบ้างนะครับเราถึงจะประสบความสำเร็จนะครับทีนี้เขาอธิบายว่าไอ้ช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่เจอกับวิกฤตหนี้ของเม็กซิโกเนี่ยมันสามารถที่จะตกผลึกเป็น2ส่วน ส่วนแรกนะครับเขาทำให้เกิดการถ่อมตัวมากขึ้น ต่อสิ่งที่ตัวเขาไม่รู้ หมายความว่าอย่ามั่นใจในตัวเราเองมากจนเกินไปนะว่าตัวเราเนี่ยจะคิดถูก ต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยเราคาดการณ์มันถูกต้องแหละนะว่าฝั่งของเศรษฐกิจมันอาจจะพังทลายลงมาแต่ตลาดทุนจริงๆมันมีเรื่องอะไรที่ซับซ้อนแบบมากกว่านั้นนะครับเช่นอาจจะมีมือที่มองไม่เห็นนะใส่อัดฉีดเม็ดเงินเข้ามานู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็เม็ดเงินมาจากไหนไม่รู้นะครับมันทำให้ตลาดพลิกกลับไปอีกทางหนึ่งเลยก็เป็นไปได้นะครับแล้ว พอระยะเวลาผ่านไปถึงจุดหนึ่งมันค่อยมาเฉลยว่ามันคือเรื่องอะไรแล้วก็เห็นอยู่หลายต่อหลายครั้งใช่ไหมครับ ทีนี้ส่วนที่2เนี่ย ก็เป็นบทเรียนเรื่องการกระจายความเสี่ยงอันนี้สำคัญมากเดี๋ยวผมจะขยายความเพิ่มเติมด้วยนะครับคือโดยไอเดียก็คือว่าถ้ากระจายความเสี่ยงที่ดีมากเพียงพอเนี่ยผลตอบแทนอาจจะไม่ลดก็ได้นะแต่ในขณะเดียวกันสามารถลดความเสี่ยงของพอร์ตในภาพรวมได้ถึงประมาณสัก 80% นะตรงนี้ผมว่าน่าสนใจว่าเอ้ยมันทำยังไงนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เขาบอกว่ามันกลายเป็น สิ่งที่สำคัญและเป็น key success ของ Bridgewater เลยนะครับก็คือการกระจายความเสี่ยงนี่แหละนะซึ่งจริงๆมี เคล็ดลับอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคนทั่วๆไปอย่างพวกเราเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะครับแต่ผลตอบแทนที่เขาถือว่าพิสูจมาแล้วแหละว่าสามารถทำได้คือได้ผลตอบแทนประมาณ 12% เฉลี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นหลักหลาย10ปีเลยฉันไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงกลายเป็น hedge fund ที่ขนาดใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้แล้วใช่ไหมครับทีนี้เขาบอกว่าเฮ้ยประเทศที่มันล้มละลายเนี่ย how the countries go broke นะคือมันล้มละลายได้จริงหรือและมันล้มละลายได้ยังไงผมเกริ่นนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีขยายความเพิ่มRayDalioบอกว่าการที่ประเทศจะล้มละลาย ถ้าโดยความเข้าใจของพวกเราเนาะมันอาจจะเป็นเช่น ประเทศมีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายนะจนมันต้องมีการกู้หนี้ยืมสินแล้วไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ได้ นะแต่อันนั้นคือนิยามโดยทั่วไปถ้าเป็นคนบุคคลธรรมดาหรือเป็นบริษัทโดยทั่วๆไปนะครับก็จะมองแบบนั้นแต่ว่านิยามของคุณ RayDalio เขาบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะมันอาจจะเกิดจากการลดค่าเงิน ของสกุลเงินของตัวเอง ถามว่าทำยังไงนะก็คือการพิมพ์เงินออกมานะหรือว่าอาจจะเป็นการเก็บภาษีแบบหนักจัดหนักจัดเต็มเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายนะครับแล้วก็เอาไปชดเชยกับตัวรายได้ที่อาจจะลดลงไปหรือว่ารายจ่ายที่มันพุ่งสูงขึ้นมาซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือเอาเงินของประชาชนเนี่ยเอาไปใช้นั่นแหละนั่นคืออีกนัยยะหนึ่ง นะซึ่งประเทศต่างๆนะตอนนี้เขาบอกว่ามันจะใช้วิธีการเดิมๆแบบซ้ำไปซ้ำมาและสุดท้ายก็คือล้มละลายกันไป แต่ว่าตอนที่มีหนี้แบบล้นมือทำยังไงบ้างเขาไม่ได้พูดถึงประเทศไหนแต่ก็คงจะหมายถึงทางฝั่งอเมริกาเช่นมีการพิมพ์เงินออกมานะแล้วก็จะมีการกดดอกเบี้ยให้มันอยู่ในต่ำแบบชนิดที่ต่ำเตี้ยไร้ดินผิดธรรมชาติว่างั้นเถอะนะก็ไม่รู้พูดถึงเฟดทรัมป์หรือเปล่านะที่พยายามจะกดดันให้เฟดมีการลดดอกเบี้ยหนักๆอยู่ใช่ไหมครับไม่รู้ว่าใช่ประเด็นนี้ไหมแล้วก็ถัดมาก็คือการลดค่าของเงินลงมา ซึ่งถ้าว่า เขาบอกว่าถ้านักลงทุนเนี่ยยังคงถือพันธบัตรของประเทศเหล่านั้นอยู่เนี่ยนะครับเราก็อาจจะได้คืนเป็นเงินที่มันไม่มีมูลค่าเหมือนเดิมคือโดยทั่วไปถ้าพันธบัตรเนี่ยถ้าเราถือไปถึงตัว maturity date นะครับหรือว่าถือในวันที่ครบกำหนดการชำระเงินเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เงินครบถ้าบริษัทหรือประเทศนั้นๆเนี่ยเขาไม่ได้ล้มละลายใช่ไหมเราจะได้ครบไปเลยนะครับสมมติบอกให้ 6% เราก็จะได้ครบตามนั้นแหละบวกเงินต้นตอนวันสุดท้ายนะครับจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าไปถึงวันนั้นเนี่ยรัฐบาลนั้นๆเกิดมีการลดค่าเงินลงมานะเขาบอกว่าไอ้เงินที่เราได้ตัวเลขเนี่ยเม็ดเงินมันเท่าเดิมแหละสมมติ1ล้านเหรียญมันเท่านั้นนะแต่ว่ามูลค่าจริงๆที่แท้จริงณเวลานั้นด้วยเงินเฟ้อที่มันพุ่งปี๊ดเนี่ย มูลค่า1ล้านเหรียญมันอาจจะไม่เท่าในวันนี้ก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นคำเปิดเผยแล้วก็เป็นคำเตือนของเขาด้วยนะครับ ถามว่าปัญหาของทางฝั่งอเมริกามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของการใช้จ่ายมากกว่ารายได้ตอนนี้สัดส่วนคือมากกว่า 40% ยกตัวเลขตัวอย่างออกมาอย่างนี้นะครับคือตอนนี้ทางฝั่งอเมริกามีหนี้อยู่ที่ประมาณอันนี้คือหนี้สาธารณะอย่างเดียวนะครับ36ล้านล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่าตอนนี้ถ้าไปดูการเก็บรายได้ภาษีอันนี้ไม่นับเรื่องของกำแพงภาษีแล้วกันเนาะเพราะเรายังไม่เห็นตัวเลขที่แท้จริง ถ้าเอาเฉพาะภาษีของคนอเมริกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5ล้านล้านเหรียญฉะนั้นก็แปลว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ7ล้านล้านเหรียญต่อปี นะครับความหมายคืออะไรครับรายได้5ล้านล้านเหรียญรายจ่าย7ล้านล้านเหรียญ นะก็คือยังไงเสียเนี่ยมันก็ต้องมีการกู้เพราะว่าหมุนเงินไม่ทันนะรายได้น้อยกว่ารายจ่ายเป็นอย่างนี้เสมอ ไอ้ทีนี้พอไปดูรายละเอียดจะพบว่างบประมาณสัก 85% เนี่ยมันไปผูกไว้กับรายจ่ายประจำที่ไม่สามารถที่จะลดได้ ผมยกตัวอย่างนะมันจะมีอะไรบ้างนะครับเช่นไอ้พวกสวัสดิการทางสังคมนะ ค่าใช้จ่ายทางการทหารซึ่งตอนนี้จริงๆต้องเพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับแล้วก็มีดอกเบี้ยหนี้ที่มันสูงมากๆด้วยนะครับ ซึ่งถ้าไม่สามารถที่จะลดลงมาได้เลยอย่างตอนนี้เขาบอกว่ามัน magic number นะจะต้องลดการขาดดุลเนี่ยให้เหลือประมาณสัก 3% ของ GDP หรือว่าเศรษฐกิจของทั้งประเทศนะครับถ้าลดไม่ได้มันจะเข้าสู่วังวน วนวงจรอุบาทนะครับที่หนี้มันก็จะทบหนี้ไปเรื่อยๆ เป็น snowball ไปเรื่อยๆแล้วยากที่จะแก้ไขด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันมี 3% solution นะครับมันมีกฎ 3% ที่เป็น rule of thumb ที่เขาคิดขึ้นมานะครับเขาบอกว่าเอางี้ถ้าอยากจะแก้ไขปัญหาให้ได้นะอย่างแรกคุณต้องลดรายจ่ายลงมาให้ได้ 4% พอลดลงมา 4% ก็จะเหลือ 3% นะครับเพราะตอนนี้ 7% เนาะ อย่างที่2นะครับคือต้องเพิ่ม ฝั่งของรายได้จากภาษีขึ้นมา 4% แต่วัน Big Beautiful Bill นะครับเขาบอกว่าจะต้องมีการลดภาษีใช่ไหมครับลดภาษีเอาใจคนอเมริกันนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็สวนทางกับข้อเสนอแนะของ Ray Dalio นะครับส่วนที่3นะครับก็คือต้องมีการลดดอกเบี้ยลงมาประมาณสัก 1% เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย นั่นคือ rule of thumb ที่ Ray Dalio ได้นำเสนอนะครับ ซึ่งถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้ตัวหนี้ต่อ GDP อันนี้จะเริ่มเสถียรละ จะเริ่มมีความคงที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดภาพนี้ปั๊บ นั่นก็แปลว่าเศรษฐกิจของอเมริกามันก็มีการที่กลับเข้ามาสู่ในภาวะความสมดุลได้ แต่ประเด็นที่สำคัญคือความท้าทายก็คือเรื่องของการเมืองนี่แหละ คือนักการเมืองตอนนี้เขาบอกว่า โดยเฉพาะคุณทรัมป์เนี่ยเขากลัวที่จะเสียคะแนนเสียงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องเก็บภาษีเพิ่ม หรือที่จะไปลดสวัสดิการเนี่ยมันเป็น option ที่ส่วนใหญ่นักการเมืองเขาจะไม่อยากพูดอยู่แล้วนะก็บอกว่าถ้างั้นก็ให้รัฐบาลชุดต่อไปมาจัดการแล้วกันนะครับไปขึ้นภาษีนะหรือไปลดรายจ่ายไปลดสวัสดิการมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำไม่ได้เพราะมีเรื่องของการเมืองมาค้ำคอกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าเอาแล้วนักลงทุนต้องทำยังไงดีล่ะนะครับ ก็ เสนอแนวทางกันอย่างนี้นะครับ อย่างแรก เขาบอกว่าสไตล์จริงๆมันขึ้นอยู่กับสไตล์ของการลงทุนของแต่ละคนด้วยใช่ไหมครับ อย่างแรกอาจจะต้องเริ่มจากการลงทุนที่มันมีความมั่นคงก่อน ยกตัวอย่างอะไรนะฮะเช่นการลงทุนในพันธบัตรที่มันเป็นดัชนีที่มันสามารถที่ปรับตัวสูงขึ้นตามของอัตราเงินเฟ้อครับที่เขาเรียกว่าตัว inflation protected bonds นะครับก็คือถ้าเงินเฟ้อมันพุ่งสูงขึ้น นะครับตัวบอนด์ตัวนี้ก็จะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงเพิ่มมากขึ้น โดยตามเงื่อนไขต่างๆว่ากันไปนะครับคือถ้าได้แบบนี้ปั๊บต่อให้เงินเฟ้อมันสูงขนาดไหน จริงๆพูดถึงเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อเดี๋ยวขอดู ฝั่งของเงินเฟ้อที่เพิ่งจะประกาศ ในช่วงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆยัง เนี่ยครับก็จริงๆเป็นไปตามคาดนะสูงกว่าคาดเล็กน้อยนะถ้าเป็นตัว core inflation นะครับอยู่ที่ 2.9% ตามคาดนะครับแต่ว่าจริงๆมันสูงที่สุดในรอบ4เดือนนะแล้วก็อัตรา เงินเฟ้อตรงนี้ถือว่าเป็นผลมาจากภาษีของทรัมป์อันนี้ใช่แน่นอนแต่คุณทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพราะเฟดนี่ โยนครับโยน คนอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ แต่มันคือสไตล์ของเขาอะนะฮะว่ามันประมาณนี้แหละเขาไม่มีทางผิดเขาต้องคนอื่นต้องเป็นคนที่ผิดนะครับแล้วพอพูดไปเรื่อยๆบางทีเราก็เชื่อนะ มันคือจิตวิทยานะหมายถึงแฟนคลับเขาอะก็จะเชื่อใช่ไหมครับว่าโอ้สงสัยเป็นเพราะเฟดอะนะอันนี้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับที่บอกว่าในเมื่อถ้าเงินเฟ้อสมมติเงินเฟ้อมันจะมาจริงจากเรื่องของอัตราภาษีนะครับที่คุณทรัมป์ไปขึ้นภาษีกับหลายประเทศแล้วคนอเมริกันก็คือคนที่ซวยแทนนะก็คือต้องมีการจ่ายควักเงินในกระเป๋าที่สูงมากขึ้นฉะนั้นถ้าในมุมของการลงทุนเนี่ยเราจะต้องมองหาไอ้ตัวที่เป็น inflation protected bonds มีเหมือนกันนะครับถ้าเงินเฟ้อขึ้นเท่าไหร่เขาสามารถที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้มากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับอย่างที่สองนะครับก็คืออาจจะแนะนำให้ถือทองคำนะอยู่ที่ประมาณสัก 10-15% ของพอร์ต คือเขาเชื่อว่าทองคำเนี่ยเป็นเงินที่ไม่มีหนี้ใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่า ทองคำมันคือสินทรัพย์เดียวนะที่มันไม่ต้องไป พึ่งสัญญากับใครก็ตามทีนะครับคือเราถือครองทองคำก็จะมีความมั่นคงในภาพระยะยาวนะครับแต่เขาเชื่อว่า ในภาพระยะยาวเนี่ย โลกจะยังไม่พัง แต่ว่ามันจะมีความแบบมึนมึนมึนแบบโหเกิดอะไรขึ้นแบบอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวสุดๆเลยนะครับ เขาก็ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายขนาดนั้นนะเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วมันยังไงแล้วก็ เหมือนกับผ่านสามารถที่ผ่านไปได้อยู่ดีนะครับถ้าสุดท้ายรัฐบาลทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมีวินัยสร้างสมดุลระหว่างในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทำให้ฝั่งของเศรษฐกิจนั้นมีเสถียรภาพมากขึ้นถึงจุดหนึ่งมันก็จะทำได้นะครับทีนี้ผมเจาะมาที่ฝั่งของการกระจายความเสี่ยงซึ่งผมว่าสำคัญมากๆและเป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยผมว่าพอที่จะทำตามได้ต่อให้มันไม่ 100% เพราะเขาเป็น hedge fund พอ hedge fund เม็ดเงินมันมหาศาลสไตล์ของเขามันอาจจะต่างจากนักลงทุนรายย่อยแต่สามารถเอาคอนเซ็ปต์ของเขาผมว่าเอาไปใช้ได้ เพราะว่า สิ่งที่ไม่มีใครรู้แน่ๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจ นะหรือแม้กระทั่งหุ้น ทองคำนะหรือว่าค่าเงินไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงคนที่เก่งที่สุดในโลก เขาก็ยังมีการวิเคราะห์เศรษฐกิจที่มันผิดพลาดอยู่เลยใช่ไหมครับว่าโอ้มันจะล้มละลายนู่นนี่นี่นะครับมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดหรืออาจจะเลื่อนกรอบระยะเวลาไปมันเป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น บนโลกใบนี้มันไม่มีใครรู้แบบ 100% สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนี่แหละครับนะซึ่งการกระจายความเสี่ยงมันเป็นเครื่องมือเดียวเลยนะครับนะณตอนนี้นะนาทีนี้นะที่จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่รอดในสภาวะที่ เราไม่รู้อะนะว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงคุณทรัมป์ จะเปลี่ยนใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าตอนเย็นบอกว่าได้ดีลกับอินโดนีเซียแต่ยังไม่เห็นรายละเอียดใช่ไหมครับว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้